สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวม แนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของ @นิวต้นนะคะ แล้วก็ยังมีของสิบหน่วยล่างนะคะของแอดพิมมี่ค่ะ ภาพปริศนาปกแดงอาจารย์โกยบ้านไร่ ส่วนชุดเลขดับนะคะ ก็จะมีดับบนล่างของนนทรีนะคะ ดับล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แล้วก็รับกินสองตัวบนของแอสโซยุค่ะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดสิบหน่วยล่างของแอดพิมมี่กันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาก็เข้าไปนะคะ สลากออกเก้าหนึ่งค่ะ หลักสิบก็เข้าไปเลขเก้า หลักหน่วยก็เข้าไปเลขหนึ่ง ส่วนแนวทางงวดนี้สิบล่างของเขานะคะ จะให้เลขศูนย์ เลขสอง เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขสี่ ส่วนหน่วยล่างของเขาแนวทางงวดนี้ก็จะให้เลขศูนย์ เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขสองนะคะ ส่วนชุดสิบหน่วยบนของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นสิบเลขสวยของเณรแก้ว อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ สิบเลขสวยของเณรแก้ว ชุดเด่นให้มาห้าตัว ก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เก้าห้า เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดเก้า ส่วนห้าตัวรองก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์แปด แปดเก้า ศูนย์เก้า แล้วก็แปดห้า อันนี้ระบุพิกัดมาล่างนะคะ สวยเด่นให้เลขเก้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขห้าค่ะ ของเณรแก้วก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ @นิวต้นกันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาจะให้เลขห้ากับเลขเจ็ด ตัวเจาะสองตัวก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หกเจ็ด ห้าหก ชุดวินจะมีเลขสอง เลขสี่ เลขศูนย์ เลขหก เลขห้า แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวเน้นค่ะ สามตัวจะให้หก ห้า เจ็ด สองตัวก็คือห้า เจ็ดนะคะ @นิวต้นตัวเลขก็ไม่เยอะเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาก็จะเป็นของอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็เข้าไปข้อมูลชุดล่างคือ เก้าหนึ่ง นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลขห้ากับเลขหก ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สามห้า สี่ห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ ชุดสามตัวก็จะให้ หนึ่งหนึ่งห้า หนึ่งสามห้า หนึ่งสี่ห้า แล้วก็สี่หกสามนะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นให้เลขสี่กับเลขเจ็ด ตัวเจาะก็จะมี สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดเก้า ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาแดงวงกลมอยู่เนาะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกยบ้านไร่ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของลุงแป้นกันเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ชุดสามตัวของเขาก็จะให้ เก้าสองสี่ ค่ะ เก้าสามแปด แล้วก็ แปดหกหนึ่ง สองตัวก็จะมี สองสี่ เจ็ดสอง หกสี่ แล้วก็ หนึ่งแปด แอดก็ขอบคุณของลุงแป้นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของคนสุรินทร์ แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน ชุดสามตัวก็จะให้ สี่เจ็ดหก สี่หกห้า ห้าสี่แปด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองตัวพิกัดบนก็จะมี สี่สอง ห้าสอง หกสอง แปดสอง ข้อมูลชุดล่างนะคะจะให้ เจ็ดแปด แปดห้า แปดหก เก้าเก้า เจ็ดหก หกห้า สี่แปด แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เนาะ แอดก็ขอบคุณของหวยคนสุรินทร์ด้วยนะคะ ชุดต่อมาก็จะเป็นของภาพปริศนาปกแดง อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับชุด แปดเจ็ดเจ็ดแปด เลขบน ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ใครที่ชื่นชอบนะคะ การแปลตัวเลขยังไงก็ลองเม้นบอกแอดกันบ้างเนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ส่วนชุดต่อมาก็จะเป็นที่เขาแปลมาให้แล้วนะคะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ค่ะ ตัวเลขก็อาจจะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของภาพปริศนาปกแดงด้วยนะคะ ชุดต่อมาก็จะเป็นสิบบนของเวียงพิง อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ เลขเจ็ดก็เข้าไปเนาะ สลากออก สี่เจ็ดแปด ค่ะ หลักสิบออกเป็นเลขเจ็ด ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ สิบบนของเวียงพิงก็จะให้เลขหก เลขเจ็ด เลขเก้า เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขสี่ ชุดต่อมาจะเป็นสิบหน่วยบนของเขา แนวทางงวดนี้ให้มาห้าตัวก็จะมีเลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ ใครที่ชื่นชอบของเวียงพิงก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นชุดดับกันบ้างค่ะ ชุดแรกก็จะเป็นดับแต้มล่างของเวียงพิง แนวทางงวดนี้ของเขาให้เลขเจ็ด ตัวเจาะก็จะมีศูนย์เจ็ด หนึ่งหก สองห้า สามสี่ สี่สาม ห้าสอง หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดเก้า แล้วก็เก้าแปด แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นรับกินสองตัวบนของแอดโซยุ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็ผ่านนะคะ สลากออกเจ็ดแปดค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้รับกินสองตัวบนของแอดโซยุก็จะให้ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้านะคะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆของเขาแอดยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นดับล่างนะคะ ทุกหลักของเทพบันลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสี่มา สลากออกเก้าหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของเทพบันลือสูตรขั้นเทพให้เลขหนึ่ง ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆแอดก็ยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับล่างทุกหลักของนนทรีกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีมาเนาะ ก็มีหลุดไปบ้างนะคะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลขศูนย์มา สลากออกเก้าหนึ่งก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของนนทรีให้เลขหก ชุดต่อมาก็จะเป็นดับบนทุกหลักของนนทรีอันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีเช่นเดียวกันนะคะ ก็มีหลุดไปบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาดับบนทุกหลักของเขาให้เลขหนึ่งมา สลากออกสี่เจ็ดแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของนนทรีให้เลขสี่ แอดก็ขอบคุณของนนทรีด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ